บอกรักออยหน่อยครับ ไม่ <laughs> ไม่ ถามมาในแชทได้ถามมาในแชทได้นะอะไรตอบได้ก็จะตอบแล้ววันนี้เป็น Q&A แบบ warm ๆก่อนไงพี่ชื่ออะไรไปเลยเมฆมึงเอาไปเลย300วิ ไป คนแรกครับไปเลยไปเลยพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับทงมึงโดนไป ไปคนหนึ่งพี่หลายอายุเท่าไหร่ครับไอ้เติ้ลมึงโดนไป ไปไปไปจีบผู้จัดการได้ไหมครับ ไม่เกี่ยวกับหลายบาทครับไปมิสกิมิขยะลาก่อนทำไมพี่ถึงพูดได้ครับมีปากพูดได้ครับไป300วิ่งโดนไปหมดเลยพระจกทักจีบได้ที่ไหนบ้าง ไม่รู้โว้ยเข้าห้องน้ำเสร็จ ฉีกข้างหน้าหรือข้างหลัง ไปเลยอุมามิ300มึงถามอะไรเรื่องทำไมพวงมาลัยรถต้องเป็นวงกลมเหรอครับเพราะว่าเขาไม่ทำสี่เหลี่ยมให้มึงใช้ไงเรา เรื่องรักแม่ครับใครวะ แต่แล้วถ้าผมลืมตาผมต้องลืมยายไหมครับลืมตัวมึงเองไปเลยไป ปกติหลายอารมณ์ดีแบบนี้ตลอดสินะครับ ไม่ใช่คนอารมณ์ดี <laughs> ตอนเล่นเขาเป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่า อ่านออกเสียง สัตว์ ทำไมฉันต้องมาต่อล้อต่อเถียงกับพวกแกด้วยเนี่ย